เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญย้อนบรรยากาศความสุข สนุกวันลอยกระทง กับเทศบาลเมืองลพบุรี ในงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุค ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 26 และวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์สุดยิ่งใหญ่ พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงาม การแสดงพลุ การประกวดกระทงประดิษฐ์ การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก การจัดนิทรรศการ การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การจำหน่ายสินค้าราคาถูก สนุกสนานครื้นเครงกับรำวงย้อนยุค และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายในบรรยากาศงานวัด ในวันที่ 26 และวันที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
กลุ่มพลังใหม่ โดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตา จับมือนายกด้ง นายจำเริญสละชีพ เจ้าของสีเสื้อสอสละชีพ ขอเชิญชมการแข่งขันชกมวยไทย 5 ยก ศึกมวยไทยพันธมิตร สัญจรลพบุรี พบคู่มวยสุดมัน นำโดยขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียน ประทะฤทธิเดชชอวิมลศิลป์เดือนจิตเมืองนนท์ประทะนาวาเอกสอสมหมาย เพชรจักรจันทร์ชอห้าพยัคฆ์ประทะชูทรัพย์สอสละชีพ พบคู่มวยไทยสุดมันกว่า 10 คู่ ในวันที่ 30 ตุลาคม 2566 ณ เวทีมวยชั่วคราว โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สั่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีทำความสะอาดจุดให้อาหารลิงทั้ง 3 จุด เพื่อให้สะอาดเพื่อให้ประชาชนมาให้อาหารลิงในพื้นที่ที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดไว้ รวมทั้งจะใช้กฎหมายอย่างจริงจังกับผู้ที่ให้อาหารลิงนอกจุดบริเวณที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดไว้ครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาดจุดให้อาหารลิงที่เทศบาลเมืองลพบุรีรับผิดชอบอยู่เพื่อให้สะอาด เป็นระเบียบ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดจุดให้อาหารลิงในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีไว้ 3 จุดประกอบด้วยบริเวณด้านหลังพระปรางสามยอดบริเวณภายในศาลพระกาฬบริเวณข้างรถรางรถไฟ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการล้างทำความสะอาดจุดให้อาหารลิงในช่วงเช้าของทุกวัน ส่วนในวันหยุดจะทำในช่วงเช้าและช่วงเย็น ซึ่งเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อให้สะอาดสวยงามเป็นการรองรับประชาชนที่มาให้อาหารลิงในบริเวณดังกล่าว โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าตามที่จังหวัดลพบุรีได้มีนโยบายในการดำเนินการแก้ไขปัญหาลิงซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีได้ตระหนักและแก้ไขปัญหามาโดยตลอดแต่ก็ยังได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับปัญหาลิงอยู่ ซึ่งอาศัยอยู่ภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีเป็นจำนวนมากโดยปรากฏมีผู้ให้อาหารลิงนอกจุดให้อาหารลิงที่เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดไว้ ทำให้ลิงออกมาหาอาหารบนถนนกีดขวางการจราจรและทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมการหาอาหารของลิงเปลี่ยนไป แย่งอาหารและสิ่งของเกิดพฤติกรรมก้าวร้าวดุร้ายจนเกิดอันตรายขึ้นกับประชาชนรวมทั้งเศษอาหารและวัสดุ บรรจุอาหารตกหล่นเกลื่อนบริเวณที่สาธารณะ ถนนและทางเท้าส่งผลกระทบถึงปัญหาด้านสาธารณสุขและเกิดขยะมูลฝอยสกปรกบริเวณที่สาธารณะถนนและทางเท้าทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองลพบุรีเป็นเมืองสวยงามและเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวไม่เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรีในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่นจึงออกประกาศเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ใจความว่า อาศัยอำนาจ ตามความในมาตรา 44 วงเล็บ 3 แห่งพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง ปี พ.ศ. 2535 จึงห้ามมิให้ผู้ใดให้อาหารลิงบริเวณที่สาธารณะถนนและทางเท้าภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 2,000 บาทตามมาตรา 32 วงเล็บ 3 ประกอบมาตรา 54 แห่ง พระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พ.ศ.
2535 และถูกดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจัง พร้อมกันนี้เทศบาลเมืองลพบุรี ได้สั่งการเจ้าหน้าที่งานรักษาความสะอาดเรียบร้อยของเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งจุดตรวจประชาชนห้ามให้อาหารลิงนอกจุดที่กำหนด โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า การแก้ปัญหาลิงต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย หากทุกฝ่ายร่วมมือร่วมใจกันจะสามารถแก้ปัญหาลิงได้ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ